มาจ้า มากินวันนี้จะพามากินขนมจีนกุ้งลวกน้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งลวกนะไม่ใช่กุ้งลวก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อืม ขนมจีน กุ้งลวกน้ำจิ้มซีฟู้ด มา มาดูกันว่าอร่อยไหม อืม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อืม ขนมจีนลวก ไม่มีผัก ขี้เกียจเคี้ยวเจ็บเหงือก อืม ผสมผสานกันไปนะจ๊ะ อืม มา มากินกันจ้า กินไปดูลูกค้าไปเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ลูกค้าเงียบ อากาศดีมั่งไม่ดีมั่ง เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออก แต่ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าลูกค้าเยอะไหม แต่ฝั่งนี้เงียบจ้ะ หืม กินไปเลยคำโตๆ จะได้สะใจ เพื่อ กินปะ มีอะไรก็กินไปเนาะ กินอะไรกันยัง กินอะไรกันบ้างแล้วทุกคน อืม อืม พริกนี่เผ็ดมาก พริกสด ซื้อมาจากร้าน จีน เผ็ด กินนิดเดียวเองนะ แต่ความเผ็ดนี่เนี่ย แน่นอนเลย อีกสองอาทิตย์ ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองจ้ะ ไม่รู้เป็นไงมั่งเข็มที่สอง ค่อยมาดูกัน วันที่สิบหกสิงหา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ไม่ค่อยมีคนดู ทำไปเรื่อยๆ ทำจนกว่าจะมีคนมาดู สรุป เกือบจะหมดแล้วแต่ไม่ได้กินดี คว่ำซะก่อนดูซิดูซิดูซิกุ้งลอย โอ้แม่เจ้า